This is where tomorrow brings a new day. It's time to learn the pain is gain. Ready, fight!
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Legend of Gamer ในรายการ ไอ โอ จี Gaming Intro นะครับผม ตอนนี้ก็เราจะมาลอง เอ่อ ตำนานของ username หกหกหก กันนั่นเอง ซึ่งเขาบอกกันว่าใครเข้า username เนี้ย คุณจะปิด YouTube ไม่ได้ คุณจะทำหาอะไรไม่ได้เลย เราก็จะมาลองกันนะครับ โดยการนี่ เบราว์เซอร์ตรงนี้ เอช ที ที พี เว็บ ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช หกหกหก แล้วกด enter ไปครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ หน้ามันจะขึ้นอย่างนี้ เขาบอก เขาบอกกันว่าให้เรากด refresh เรื่อยๆ ให้กด refresh เรื่อยๆนะครับ เราต้องกดไปเรื่อยๆ อืม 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 กดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ ใช้กับโคมรู้จะได้ผลหรือเปล่า เพราะผมเห็นคลิปส่วนใหญ่ก็เป็น Explorer หมดเลย แล้วผมกด refresh เรื่อยๆนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าว่ากันว่าเนี่ยเลขหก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 สามตัวเนี่ย มันเป็นเลขประจำตัวของซาตาน ซึ่งคนเขาเรียกว่าอะไรอะ โชคร้าย จะโดนกันนะครับ เป็นเลขที่ว่าเขาไม่อยากจะมีกันเลยอะ หกหกหก เลข เลขประจำตัวซาตานนะครับ โดนแล้วโชคร้ายสัสๆผมก็ refresh มาตั้งหลายครั้งแล้ว แม่แกมมี่ก็ขึ้นมาข้างๆนั่นแหละ เออ เฮ้ยกด refresh ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ โอเค เราจะลองตำนานคนเมืองกัน ไปเรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กดไป อืม ก็ยุติการใช้งานตลอดเวลาเลย โอเค ตอนนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า username หกหก เนี่ย มัน username หกหกหก เนี่ย มันเป็นเขาเรียกเหมือนว่าอะไรนะ ไวรัสที่แฮกเกอร์คนหนึ่งทำขึ้นมานะครับ แล้วเรากด search หาไปแล้วเราก็เจอมันแพร่หลายในญี่ปุ่นนะผมหาข้อมูลมาแล้วแพร่หลายในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตำนานเมืองที่หาต้นตอไม่ได้จริงๆครับ ผมลองแล้วผมก็ไม่เจอ มันต้องใช้ ไอ อี หก อะในการหา ซึ่งผมลองแล้วผมไม่เจอกับตัวเองเลย ผมกด refresh จนแบบหน้าจะฉีกรูหูเนี่ย ไม่เจอจริงๆครับ ผมว่ามันเป็นการแฮ็กเป็นไวรัสของบุคคลคนหนึ่งที่ทำมาเพื่อให้เราโดน โดนไวรัสกันเล่นๆ โดนไวรัสกันเล่นๆ ที่ไวรัสนี้มันจะทำให้เรากดออกจากเบราว์เซอร์ไม่ได้ กด shutdown เครื่องไม่ได้ หรือทำอะไรที่เครื่องมันดับไม่ได้เลย นอกจากกดถอดปลั๊กอย่างเดียว หรือไม่ก็ หาวิธีทำให้มันปิดเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงดี แต่ว่าเท่าที่คนเห็นคือ มันแพร่หลายกันมากในสองสาม กี่ปีนะสี่ห้าปีก่อนป่ะ เออ มันแพร่หลายกันมากเลย แต่ว่า ลองกับตัวเองแล้วมันไม่เป็นไรเลย ไม่โดนอะไรเลย ก็อย่างว่านะครับ ก็ พิสูจน์แล้วก็ ไม่ใช่ว่า ผมอะไรนะ ผมพิสูจน์แล้วผมก็ไม่เจออะไรเลยเออ ก็อย่าไปกลัวมากนะครับ หรือคุณอยากเอาไปลองก็ได้ แต่ว่าผมก็ไม่ ผมก็ไม่คิดจะห้ามนะ แล้วแต่คุณเลยสิทธิของคุณว่าคุณจะลอง แต่ถ้าคุณลองแล้วคุณเจอแบบ เบราว์เซอร์ YouTube คุณเป็นสีแดงอะไรเป็นสีแดงเลขหก ขึ้นเต็มหน้าจอคุณ ตัวอักษรผิดเพี้ยน แถบนี้เป็นสีแดงหมด ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ อืม หาสรรหาวิธีปิดคอมคุณเอาเองแล้วกัน วันนี้ก็ นะ แฮกเกอร์คนนั้นก็คงจะแบบสะใจอะ เออ ผมก็ขอจบคลิปแล้วกันนะ ถ้าผมยัง ถ้าว่างๆใครอยากจะลองเล่นดูก็ เนี่ยพิมพ์ไป พิมพ์ไป เนี่ย พิมพ์ไปไอเนี่ย พิมพ์แถบนี้ไป แล้วกดหาไปเรื่อยๆ refresh ไปเรื่อยๆ ถ้าใครเจอก็บอกผมด้วย ผมจะมาตอบคอมเมนต์ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ให้ บาย จุ๊บจุ๊บ